คุณสนชัยพูดมาคำหนึ่งในช่วงแรกบอกว่าสิ่งที่พี่น้องชาวเลขอเนี่ยไม่ได้ขอที่จะเป็นเขตพิเศษเหมือนกับกรุงเทพเหมือนกับพัทยาดิฉันไม่แปลกใจถ้าขอเหมือนกรุงเทพเหมือนพัทยาสิจะแปลกใจนะคะเพราะว่ามันมีความหลากหลายมีความแตกต่างที่นี่ก็ต่างที่นั่นก็ต่างที่โน่นก็ต่างเพราะฉะนั้นรูปแบบพิเศษแต่ละที่ควรจะต่างกันใช่ไหมคะ
ผมผมรู้สึกว่าเขตพิเศษอย่างที่ว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขต เศรษฐกิจพิเศษก็ดีเขตปกครองพิเศษก็ดีปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่ที่มันยังพิเศษไม่ได้และพิเศษแบบไม่เป็นธรรมก็คือผมรู้สึกว่า อย่างที่คุณตีบอกก็คือหลายๆคนบอกก็คือมันอยู่ที่ว่าใครเป็นผู้จัดการครับ และผมรู้สึกว่ารัฐต้องการที่จะเป็นผู้จัดการมากที่มากกว่าที่จะให้ ชุมชนหรือชาวบ้านเป็นผู้จัดการเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตอนนี้ถ้าอยากจะให้ทุกอย่างมันเป็นไปอย่าง ให้เกิดความเป็นธรรมและเป็นไปอย่างเหมาะสมจริงๆผมคิดว่ารัฐเองนะต้องคลาย ความต้องการที่จะเป็นผู้จัดการออกมา ซึ่งถ้าในทางรัฐศาสตร์เขาจะบอกว่าการกระจายอำนาจผมคิดว่าการกระจายอำนาจคือจากกระจายบทบาทกระจายสิทธิกระจายอะไรหลายๆอย่างทีนี้ผมคิดว่าถ้าให้ชุมชนเป็นผู้จัดการรัฐเองนะ เมื่อไม่เป็นผู้จัดการเราต้องเป็นผู้เอื้อแล้วจะเป็น ภาษาอังกฤษใช้ supervisor เป็นอะไรก็แล้วแต่ครับแต่ว่า อะไรเซ่อๆนั่นนะครับเนาะเป็นอะไรก็ได้ครับเนาะทีนี้ถ้าเป็นพี่เลี้ยงแล้วเนี่ย มันก็เหมือนอย่างที่อาจารย์ผู้หญิงบอกว่าเรื่องของ เขตการปกครองพิเศษที่ว่า มันยังอยู่ในรัฐธรรมนูญเดียวกันแต่ว่าภายในตรงนั้นอ่ะมันสามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์อะไรที่เป็นเฉพาะของมันได้เพราะฉะนั้นอ่ะผมว่าปัญหาอยู่ทุกวันเนี่ยคือรัฐเองไม่ยอมคลายความเป็นผู้จัดการของตัวเอง
แล้วค่ะท่าน professor คะ ต้องถามต้องถามท่าน professor
คุณคุณเอกชัยก่อนเดี๋ยวจะได้ลองถาม professor
ครับก็ผมมองดูแล้ว อันนี้เป็นเขตพิเศษเชิงวัฒนธรรม ที่วิถีชีวิตเขาเนี่ยมีความอิสระ แล้วต้องการมีวิถีชีวิตที่มีความอิสระอย่างเดิมโดยการดำรงชีพแต่เมื่อไหร่ให้รัฐไปจัดการเนี่ยผมเชื่อแน่ว่าวิถีทางวัฒนธรรมเนี่ยแตกสลายแน่นอนเพราะรัฐรัฐบาลมาถึงก็จะจัดรวมการกันและเอาไปอยู่ในที่เดียวกันแล้วหาสิ่งสาธารณูปโภคให้วิถีที่เคยทำแบบเดิมเนี่ยจะสูญหายไปเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นเขตเศรษฐกิจเชิงวัฒนธรรมเศรษฐกิจเชิงการปกครองเนี่ยก็คือหมายความว่าเขามีปัญหาทางการปกครองที่ต้องการรูปแบบเดิมๆที่ใช้อยู่เที่ยวไปเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วต้องใช้รูปแบบพิเศษจึงมีการปกครองพิเศษส่วนเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ย ผมก็เรียนอย่างนี้ว่าเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยเขาจะทำขึ้นมาเนี่ยเขาดูจากการที่ว่าตรงจุดไหนมองในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเหมาะสมกับจะทำเศรษฐกิจพิเศษ เขาจึงวางแผนโดยรวมไม่ใช่วางแผนเฉพาะเอานิคมไปลงนะครับดูว่าชุมชนทั้งหมดเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงเช่นสถาบันการศึกษาจะอยู่ตรงไหนสำนักวิจัยจะอยู่ไหนโรงงานจะอยู่ตรงไหนที่พักชุมชนจะอยู่ตรงไหนเขาต้องวางแผนรวมไปพร้อมๆกันผมเห็นตัวอย่างหลายประเทศเนี่ยเขาจะดูตรงช่วงที่มีรอยต่อของเขตแดนหรือรอยต่อในสามประเทศในเขตแดนเนี่ยเขาจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อที่ว่าง่ายต่อการจัดการแล้วก็ ง่ายต่อการที่จะดูแลทั้งหมดแล้วก็วางแผนรวมไปทั้งหมดแต่สังคมไทยเนี่ยขาดอย่างนึงคือว่าเวลาเราวางแผนเรื่องนี้อย่างเช่นนิคมอุตสาหกรรมก็จะวางแผนเฉพาะในรั้วของตัวเองไม่ได้ดูนอกรั้วหรือมหาวิทยาลัยไปตั้งที่ไหนก็จะมองแต่ในมหาวิทยาลัยไม่ได้ดูนอกรั้วมหาวิทยาลัยมันจะต้องถูกวางแผนไปพร้อมๆกันถึงจะทำให้อยู่กันแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความยั่งยืนครับ
ค่ะ
ขอขอไปถาม professor หน่อยเถอะ
ถ้าสักอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะที่จะมีการจัดการ ปกครองมีอำนาจเพื่อการจัดการปกครองตัวเองแบบพิเศษขึ้นมาเหมาะกับแต่ละพื้นที่อะค่ะอาจารย์
วันนี้ที่เรามีอยู่ก็คือพรบอบตซึ่งใช้อยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าอบตพรบอบจที่ใช้ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าอบจ แต่เรามีหนึ่งพรบใช้กับหนึ่งพื้นที่ก็คือกทมหนึ่งพรบใช้กับหนึ่งพื้นที่ก็คือพัทยา คน หนึ่งจุดแปด ล้านคน ที่สามจังหวัด มีหนึ่งพรบไม่ได้หรือครับ
มันมีวิธีอื่นไหมที่จะมีความสงบสุข แล้วถ้าเป็นเขตปกครองพิเศษอะไรแล้วแต่ผมคนอีสานจะเสียอะไร คนกรุงเทพจะเสียอะไร